ท่านผู้ชมครับ สำหรับเกมการแข่งขันในฟุตบอลคาราบาวคัพ รอบที่ 3 ที่แอนฟิลด์ของพวกเรา ลิเวอร์พูลสามารถที่จะเอาชนะ ผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้ แบบเหิดจับในช่วงท้ายเกมจากลูกยิงของเจ้าโคโก้เอกิติเก้ แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลก็กลุยทางเข้าไปเล่นในรอบต่อไป ดูเหมือนว่าเล่นหลายคนนะครับจะบอกว่าเกมนี้ มันไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลของพวกเราก็เพิ่งที่จะลงเล่นเป็นนัดแรกในฟุตบอลถ้วยใบนี้ และดูศักดิ์ศรีความสำคัญของฟุตบอล ในถ้วยใบนี้แล้วนะครับดูเหมือนว่า จะมีศักดิ์ศรีนะครับมาเป็นอันดับสุดท้ายในการชิงชัย ในการแย่งชิงแชมป์ในเกาะอังกฤษนะครับถือว่าเป็นถ้วยใบเล็กที่สุด และที่สำคัญเนี่ยคู่ต่อกรที่เราเจอในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เป็นทีมเซาท์แฮมป์ตันจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งในขณะนี้พวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนนะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกมเล็กๆไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแต่สำหรับโค้ชทวนแล้วนะครับผมมองว่าเกมนี้ มันเป็นเกมแห่งชีวิต มันเป็นเกมแห่งความหวังของนักเตะของพวกเราหลายๆคนที่รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองนะครับท่านผู้ชม แน่นอนมันโคตรสำคัญต่อชีวิตของพวกเขา หลังจากที่หลายๆคนนะครับรอคอยโอกาสมาเป็นแรมวัน แรมสัปดาห์ แรมเดือนแล้วก็หลายคนรอคอยมาเป็นแรมปีนะครับกว่าที่จะได้รับโอกาสในการลงสนาม กว่าที่ได้รับโอกาสในการลงมาพิสูจน์ตัวเอง ต่อหน้าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปและก็เพื่อเป็นบทพิสูจน์นะครับต่อหน้าบอสของพวกเขานะฮะ แน่นอนเกมนี้โค้ชทวนนะครับทำคลิปไปแล้ว2คลิป นะฮะอัดลงไป2คลิปแล้วแต่ ดูเหมือนว่าเกมนี้นะครับคลิปที่โค้ชทวนลงไปจะได้รับความสนใจน้อยมากนะครับมีคนดูเพียงแค่หลักร้อย แทนที่โค้ชทวนจะท้อถอยแล้วก็ยอมแพ้ เลิกทำนะครับสำหรับเกมฟุตบอลในนัดนี้ แต่โค้ชทวนมองว่ามันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญมากๆที่โค้ชทวนจะต้องพูดในฐานะที่โค้ชทวนเป็นแฟนฟุตบอล เหล่าเดอะคล็อปโค้ชทวนต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับถึงแม้ว่า จะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ตามแต่ ซึ่งประเด็นที่โค้ชทวนอยากจะนำเสนอในวันนี้ มันก็คือฟุตบอลเกมนี้มันเป็นเกมแห่งความหวังอย่างแท้จริง มันเป็นเกมแห่งโอกาสนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนักเตะของพวกเราที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเลือกส่งลงสนาม เขาเป็นนักเตะ ที่เป็นตัวสำรองนะครับไม่ได้เป็นตัวจริง ในการที่จะพาลิเวอร์พูลในการชิงชัย ในฤดูกาลนี้แต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วนักเตะพวกนี้พวกเขาก็รอคอยโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง และพวกเขาก็พยายามทำงานหนักและก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เอาชนะใจบอสเพื่อเบียดขึ้นมาให้มีโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริง เป็นหนึ่งในแกนหลักแกนสำคัญของพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราให้จงได้ ฉะนั้นแล้วมันเป็นโอกาสจริงๆนะครับในเกมนี้ อย่างเจ้าจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่นะครับซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาของเขาล่วงหน้าเป็นเวลา1ปีเต็มๆนะครับท่านผู้ชมและก็ปล่อยให้ทีมต้นสังกัดของเขาอย่าง ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับในการใช้งาน1ฤดูกาล แน่นอนในห้วงเวลา1ปี ผมมองว่านักเตะรายนี้ก็คงจะใจจดใจจ่อมากๆที่จะกลับมานะครับสวมเสื้อยูนิฟอร์มของสโมสรลิเวอร์พูลในการลงเล่นอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญนะครับลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับเกมอย่างเป็นทางการ ของเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเขาเฝ้ารอโอกาสนี้นะฮะเรียกได้ว่าเนื้อเต้นแบบสุดๆนี่คือสิ่งที่เขารอคอยมาเป็นแรมปีนะครับกว่าที่ถึงวันนี้ คิดดูท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมที่รอคอยอะไรนะครับเป็นระยะเวลาเป็นปีเนี่ย ดูว่าท่านผู้ชมจะมีความทุกข์ทนทรมานขนาดไหนแต่นักเตะของพวกเราหลายๆคนรวมถึงเจ้าจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่พวกเขารอคอยอย่างมีความหวังพวกเขาทำงานหนักเพื่อรอคอยโอกาสแล้วสุดท้ายโอกาสมันมาถึงแล้วในวันนี้ มันน่ายินดีมากๆนะครับมันน่าชื่นชมมากๆแน่นอนนะครับเรา respect ต่อนักเตะของพวกเรา ที่พวกเขานะครับไม่ยอมแพ้และก็มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ และการลงสนามของเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเซฟลูกยิงลูกยากๆนะฮะช่วยให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการถูกตีเสมอนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวในเกมนี้นะครับท่านผู้ชมดูสีหน้าแววตาของเจ้าจอร์จี้มาดัชวิลี่แล้วเขามีความสุขและก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับแน่นอนนะครับแดนหลังของพวกเราอย่างเจ้าโจโกเมสรวมถึงไอ้หนูเลโอนี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนโจโกเมสในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็เจ็บแทบจะทั้งฤดูกาลเลยนะครับการกลับมาในฤดูกาลนี้เขาก็รอคอยโอกาสที่จะลงสนามและในช่วงต้นฤดูกาลก็ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน จนสุดท้ายแล้วกลับมาฟื้นสภาพดีอีกครั้งหนึ่ง ในนัดนี้ถึงแม้ว่าเขาจะถูกส่งลงเป็นตัวจริงแต่ผลงานไม่ได้เข้าเป้าเข้าตากันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรียกว่ามีจังหวะเฟอะฟะให้เห็น แต่ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆที่เขาจะเรียกความมั่นใจและก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมานะครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้าโจโกเมสส่วนเจ้าหนูเลโอนี่นะครับซึ่งก็ถูกซื้อตัวมานะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน แน่นอนนะครับเขาถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของกัปตันเวอร์จิลฟานไดในอนาคตอายุเพียงแค่18 ปีแน่นอนเขาก็เฝ้ารอโอกาสนะครับที่จะลงสนามที่จะสัมผัสเกมถือว่าเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการของเขาภายใต้สีเสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลและแน่นอนในเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาเขาได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่สุดแสนจะพิเศษมากๆนักเตะรายนี้ลงไปโชว์ฟอร์มนั่นอีกนิ่งเกินอายุและก็เป็นเดอะแบกแทนเจ้าโจโกเมสนะครับแต่เสียดายมากๆที่เขาได้รับการบาดเจ็บค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับมีสิทธิ์สูงมากๆที่จะบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าเข่านะฮะท่านผู้ชมก็ต้องรอดูติดตามอาการของเขากันต่อไปนะครับก็ได้แค่หวังว่านักเตะรายนี้จะไม่เจ็บอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนี่คือ2กองหลังของพวกเราส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งน่าเห็นใจมากๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยู่กับลิเวอร์พูลได้รับเสียงชื่นชมมากๆและก็แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคอปหลายคนเอาใจช่วยเขา นักเตะรายนี้ก็คือเจ้าวาตารุ เอ็นโดนะครับไม่ว่าจะให้เล่นในตำแหน่งไหนบอสจะส่งลงกี่นาทีเขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยปริปากพูดเขาไม่เคยเข้าไปคุยกับบอสเรียกร้องความสนใจเรียกร้องว่าอยากจะลงสนามนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะฮะสิ่งที่วาตารุ เอ็นโดทำเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆเขาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็ได้รับโอกาสในนัดนี้นะครับถือว่าเป็นนักเตะ อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นในระดับซีเนียร์ที่รับคำชื่นชมแล้วก็ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมอย่างสูงมากๆนะครับสำหรับเจ้าวาตารุ เอ็นโดดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสแต่วาตารุ เอ็นโดก็บอกอย่างชัดเจนยืนยันอย่างหนักแน่นเขามีความจงรักภักดีต่อสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเขาเลือกที่จะรอคอยโอกาสนะครับถึงแม้ว่าโอกาสจะลิบหลีแต่เขาก็ยังอยากที่จะสวมเสื้อลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรา นี่คือนักเตะที่เต็มไปด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากๆถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับการลงสนามของเขาจะเป็นฝันร้ายนะฮะลูกโหม่งของเขาโหม่งสกัดนะครับมันไปเข้าทางปืนของผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันทำให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของเขานั่นเองนะฮะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับมันเป็น เกมที่เรียกว่าเป็นเกมแห่งชีวิตเป็นเกมที่ให้โอกาสเป็นเกมแห่งความฝันของเขาอย่างแท้จริงนะครับในเกมนี้ก็คิดว่าถ้าได้ประกาศอย่างต่อเนื่องเขาก็คงจะปรับตัวแล้วก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าวาตารุ เอ็นโด และอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เราจะไม่พูดถึง ไม่ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเจ้าอเล็กซานเดอร์อีซัคกองหน้าที่เป็นตัวความหวังของลิเวอร์พูลย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลมากๆนะครับที่เรียกว่าเป็นสถิติในการย้ายทีมที่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษด้วยสำหรับเจ้าอเล็กซานเดอร์อีซัคนะครับเขามีปัญหากับต้นสังกัดในเรื่องของการย้ายทีมนะครับไม่ได้มีการร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วง pre-season เรียกได้ว่าห่างหายไปจากการซ้อมแบบเข้มข้นเป็นเวลาเกือบ100 กว่าวันนะครับท่านผู้ชมหลายเดือนทีเดียวนะฮะไม่ได้มีการสัมผัสเกมไม่ได้มีการอุ่นเครื่องแต่อย่างใด และเขาต้องรอคอยนะฮะวันเวลาที่เขา จะได้รับไฟเขียวในการย้ายทีมในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ข่าวนะฮะเรียกได้ว่าตีตลบตะลวนตลบอบอวนกันมากๆนะครับท่านผู้ชมทั้งมีในแง่ดีและในแง่ร้ายนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายแล้วเขาก็เฝ้ารอโอกาสสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ย้ายทีมนั่นเองนะฮะซึ่งการย้ายมาร่วมทัพกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลเขามีปัญหาในเรื่องของความฟิตนะครับแน่นอนเจ้าตัวมีในเรื่องของทักษะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ด้วยความฟิตของเขาที่มันห่างหายจากเกมไปนานนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเร่งสปรินต์ความฟิตของเขาให้กลับมาสู่ความฟิตที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมที่จะลงสนามนะครับในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่บีบนะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่กดดันมากๆความคาดหวังนะครับมันถาโถมเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมความคาดหวังจากแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกการลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่ขนาดนี้ ผมเชื่อว่าความคาดหวังมันหนักหน่วงมากๆฉะนั้นแล้วมันบีบหัวใจอเล็กซานเดอร์อีซัคในเกมนี้มันก็เป็นเกมที่เขาจะต้องลงมานะฮะและเป็นเกมที่เขาจะต้องผลิตสกอร์ เป็นเกมที่เขาจะต้องเริ่มต้นในการยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลแล้วล่ะเพื่อที่จะเริ่มนับหนึ่งนะครับกับสโมสรใหม่นะฮะท่านผู้ชมถ้าเริ่มนับหนึ่งได้ในเกมนี้ผมเชื่อว่าความมั่นใจของเขามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมและจะกลับมายิงประตูแบบถล่มทลายให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นแล้วเกมนี้มันเป็นเกมแห่งชีวิตจริงๆมันเป็นเกมแห่งโอกาสของอเล็กซานเดอร์อีซัคและเขาก็ไม่ทำให้ตัวเองผิดหวังและก็ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปผิดหวังเขาเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนับหนึ่งกับลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมและอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งต้องโอ้โหยอมรับในหัวจิตหัวใจของเขายอมรับในทัศนคติของเขานักเตะรายนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะยากลำบากมากๆนะครับก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมแน่นอนเขาเคยเป็นนักเตะที่โด่งดังมากๆนะครับค่าตัวเนี่ยพุ่งไปถึง100ล้านยูโรนะครับทีมไหนก็อยากจะได้แต่อยู่ๆแล้วเขาได้รับการบาดเจ็บหนักจนทำให้ฟอร์มของเขามัน drop ลงไปนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วต้นสังกัดอย่างยูเวนตุส ก็ถีบหัวส่งนะครับเรียกได้ว่าไม่อยู่ในแผนของการทำทีมก็เป็นลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับไปคว้าตัวเขามาร่วมทัพด้วยราคาที่สุดแสนที่จะถูกนะครับประมาณ10กว่าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะเขามานะฮะกับลิเวอร์พูลนะครับพ่วงในเรื่องของอาการบาดเจ็บกลับมาด้วยนะฮะท่านผู้ชม และแน่นอนการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะกลับมาแจ้งเกิดในเวทีฟุตบอลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเขามีความมุ่งมั่นและก็มีความตั้งใจมากๆที่จะกลับมาคืนฟอร์มแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งของเขาเรียกชื่อของเขาให้กลับมาให้โด่งให้ดังให้อีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วฤดูกาลแรกดูเหมือนว่านะฮะมันจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเลยสถานการณ์มันกลับตาลปัตรเขาจะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับอาการบาดเจ็บนะฮะท่านผู้ชมและก็ถูกมองข้ามจากกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเพราะกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเขามั่นใจในตัวของโคดี้กักโปหลุยส์ดิอาซรวมถึงโมซาลาซึ่ง3คนเนี่ยโชว์ฟอร์มในแบบสุดเสด็จเสดวมากๆในฤดูกาลที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วเขาไม่มีโอกาสสอดแทรกเลยมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทางฝั่งของฟิลิโกเคียซ่าได้รับโอกาสในการลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาภายใต้การคุมทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมในช่วงเตรียมทีมพรีซีซั่นดูเหมือนว่าเขาจะถอดใจแล้วนะฮะหลายคนหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าเขาจะย้ายทีมแน่ๆถ้าอยู่ต่อเนี่ยมีแต่เสียกับเสียแน่ๆนะครับเพราะว่าโอกาสในการลงสนามกับลิเวอร์พูลมันลิบหลีมากๆลิเวอร์พูลได้ตัวเอกิติเก้ได้ตัวทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์อีซัคเข้ามาเสริมทัพเนี่ยเป็นเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนโอกาสของเฟลิโกเคซ่ามันน้อยนิดลิบหลีมากๆแต่สุดท้ายแล้วเขากลับเลือกที่จะสู้เขากลับเลือกที่จะไม่ถอยนะครับเขากลับเลือกที่จะสู้อยู่ต่อเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับท่านผู้ชมในสีเสื้อของหงแดงลิเวอร์พูลและเขาก็ได้รับโอกาสนะครับเขาทำงานอย่างหนักหน่วง และแน่นอนนะครับการทำงานอันหนักหน่วงของเขาแบบก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเงียบๆนะครับมันก็ไปเข้าตาบอสของเราซึ่งในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับโอกาส มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถูกส่งลงสนาม ในช่วงท้ายเกมแล้วก็ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยก็เคยนำเสนอนะครับเจ้าฟิลิโกเคียซ่าเนี่ยเคยไปขอความคำแนะนำจากคุณพ่อของเขาซึ่งคุณพ่อของเขาก็เป็นอดีตนักเตะชื่อดังนะครับของประเทศอิตาลีคุณพ่อของเขาบอกว่าลูกไม่ต้องทำอะไรแค่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักนะครับทำงานอย่างหนักอย่างเงียบๆรอคอยโอกาสเมื่อโอกาสนั้นมาถึงเราทำตัวให้พร้อมแล้วก็คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้ได้นี่คือความยอดเยี่ยมนะครับที่คุณพ่อของเขาส่งต่อมาถึงฟิลิโกเคซ่าแล้วเขาก็ทำแบบนั้นทำตามคำแนะนำของคุณพ่อของเขา แบบไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนะทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ตัดชื่อของเขาออกจากการเป็น 22 ขุนพลในการลงเล่นในฟุตบอลยูฟาแชมเปี้ยนลีกนะครับแน่นอนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นความฝันของนักเตะอาชีพทุกคนที่อยากจะไปลงเล่นในเวทีที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในยุโรปแต่เขาถูกหันชื่อออกไปนะครับซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ได้ออกมาพูดออกมาบอกกับเขาตรงๆนะครับอันนี้เขาเป็นคนพูดเองบอกว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตเขาคิดอะไรและต้องการอะไรเขาเล่าให้แบบฟังตรงๆซึ่งเฟเดริโก เคียซ่าได้ฟังก็รู้สึกเสียใจอยู่นะแต่ก็เข้าใจนะครับในสิ่งที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตทำ และที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าเขาจะได้มีส่วนร่วมเขาจะตั้งใจในการทำงานช่วยลิเวอร์พูลของพวกเราในการเป็นกำลังนะฮะเสริมหรือว่าเป็นกำลังหลักในฟุตบอล ในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลถ้วยแค่ได้มีโอกาสลงเล่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนเขาก็โคตรที่จะมีความสุขแล้วนี่คือทัศนคตินี่คือความยอดเยี่ยมของเขาที่มันบ่งบอกชัดเจนนะครับถึงความเป็นลิเวอร์พูลของพวกเราแน่นอนเขาบอกว่าเขามักจะได้ยินเสียงเพลงนะครับที่มีชื่อเขาอยู่ในเพลงนั้นเขารู้สึกขนลุกทุกครั้งรู้สึกดีมากๆนะครับรู้สึกฮึกเหิมมากๆที่แฟนเนี่ยคอยสนับสนุนเขาและเขานะครับก็อยากที่จะตอบแทนด้วยผลงานของเขาให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขนะครับนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะฮะท่านผู้ชมและ ที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ เขาพูดนะครับมันน่าแสดงความนับถือเขามากๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขายอมแพ้ไม่อยากที่จะแข่งขันเนี่ย เขาก็คงจะย้ายไปที่อื่นแล้วล่ะแต่เขาเลือกตัดสินใจที่มาที่นี่เพราะว่าที่นี่มันมีการแข่งขันกันสูงเขาชอบที่จะมีการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมเพราะการแข่งขันเนี่ยมันจะช่วยยกระดับของเขาให้เก่งขึ้นโอ้โหนี่คือความเขาเรียกว่า ทัศนคติระดับโลกจริงๆนะครับของเจ้าเฟเดริโก เคียซ่า ดูแล้วนะครับยิ่งดูยิ่งฟังยิ่งเห็นสิ่งที่เขาทำในนัดที่ผ่านมาเขาทุ่มเทแบบสุดชีวิตเรียกได้ว่าหื่นกระหายมากๆที่จะลงสนามนะครับในเกมนี้เขาทำทุกอย่างเล่นทุกตำแหน่งนะครับทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับหน้า false nine หมายเลข10เขาก็ทำเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเพื่อที่จะใส่ลงไปในเกมนี้และสุดท้ายนะผลของการทำงานหนักของเขาก็ไม่เคยทำร้ายเขาเขาจัด2แอสซิสต์ให้กับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับลูกแรกแอสซิสต์นะครับคิดเร็วทำเร็วนะครับเรียกได้ว่าตัดบอลและหักข้อให้กับอเล็กซานเดอร์อีซัคยิงทันทีแล้วลูกที่2ดูดบอลลงอย่างเนียบแล้วก็จ่ายให้กับเจ้าฮูโกเอกิติเก้แบบถวายพาน โอ้โหมันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่านะฮะด้วยผลงานของเขา บอสของพวกเราเนี่ยก็คงจะเห็นและด้วยผลงานการทำงานหนักของเขาคงจะเอาชนะใจบอสได้แล้วล่ะท่านผู้ชมนะแน่นอนนะครับสิ่งที่เขาทำ มันได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับโค้ชชวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับ